L3608 นะครับ ก็คันนี้ส่ง FC ออนไลน์นะครับ เป็น FC จากอุดรธานีนะครับ ก็เป็น FC ที่ไม่ได้มาดูรถนะ ให้เสี่ยอ้วนดูให้นะครับ ก็คันนี้ไปจอดที่สาขานะครับ ก็ไปยกกลับมานะครับ มาใส่ผานไถนะครับ มาตรวจเช็ครวมๆนะครับ เก็บงานรวมๆให้ FC นะครับ ก็ขอบคุณ FC ทางอุดรธานีมากๆนะครับ ก็ ส่งรถลูกค้าวันนี้เลยนะครับ ขึ้นรถบรรทุกส่งวันนี้เลยนะครับ ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับรวยๆเฮงๆนะครับ ก็ส่วน FC ท่านไหนลูกค้าท่านไหนอยากได้รถสวยๆโปรแรงๆนะครับ เป็นโปรหน้าฝนโปร อาซอสั่งลุยนะครับ ก็ จัดไปวันนี้มาพามาดูยันมา EF 514คันที่จอดใกล้ๆนะครับ คันที่จอดใกล้ๆ คันที่ถูกที่สุดในร้านนะครับ ลองเดาดูซิคันนี้ไหมคันนี้สวยนะ ยางหลังเดิม ยางหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับ คันนี้ก็ยางหลังเดิมยางหน้าเปลี่ยนใหม่ครับ สวยเหมือนกันครับคันนี้ ยางหลังเดิมยางหน้าเปลี่ยนใหม่สวยอ้าวแล้วคันที่สุดที่สุดในร้านอยู่ตรงไหน <laughs> บอกให้ลูกน้องเอารถมาจอดตรงนี้ยังไม่เอามาเลยไม่เป็นไรเอาพวกนี้ขายก็ได้ กลุ่มนี้นะครับขายอยู่ที่ 320,000 บาท มีส่วนลด 10,000 บาทนะครับ ก็สภาพค่อนข้างดีเลยนะครับเครื่องดีเกียร์ดีนะครับนี่ยางหลังยางหน้าดอกลึกครับยางหลังก็ยังดอกลึกอยู่นะครับ ใช้งานได้เลยนะครับเก็บงานรวมๆให้แล้วนะครับ เก็บสีเป็นบางจุดเก็บรายละเอียดที่ไม่เรียบร้อยให้แล้วนะครับ ก็อะไรที่ไม่สวยก็เก็บงานให้ FC นะครับคันถูกสุดนะครับยางใหม่4เส้นนะ กำลังล้างอยู่ยังไม่เอามาจอดอยู่ตรงนู้นนะครับ ก็สภาพก็จะเหมือนพวกกลุ่มนี้นะครับ แต่ได้ยางหลังใหม่4เส้นนะครับ ตอนที่เอามายางหลังดอกไม่มีนะครับ ก็วางยางใหม่4เส้นนะครับ อยู่ที่ 295,000 บาทนะครับ รถทุกคันก็จะทำการตรวจเช็คให้นะ ให้พร้อมใช้เลยเปลี่ยนกรองอากาศสายพานพัดลมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับเช็คจุดรั่วซึมเปลี่ยนลูกหมากเปลี่ยนทุกอย่างที่มองว่าไม่เรียบร้อยนะครับลูกค้าก็มาทดลองขับนะ ทดลองขับแล้วนะครับ ตรงไหนที่มันยังไม่โอเคนะครับ แจ้งร้านได้เดี๋ยวเก็บงานให้ แต่ถ้าโอเคแล้วครับราคาเดี๋ยวก็ดูให้ทีนึงถ้าลดได้ก็จะลดให้อีกนะครับ ถ้าลดไม่ได้ก็จะบอกว่าราคาสุดท้ายแล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เราจะมีบริการ โอนทะเบียนให้ลูกค้าฟรีด้วยนะครับโอนทะเบียนให้ลูกค้าฟรีด้วย อันนี้สำคัญมากเลย ลูกค้าบางท่าน FC บางท่านก็ ลำบากเรื่องไปโอนทะเบียนไปโอนเอกสารนะครับ รถส่วนมากนะครับ ถ้าเป็นรถที่ยังใหม่อยู่นะครับ เราจะโอนให้นะครับ นอกจากจะเป็นบางคันหรือส่วนน้อยนะครับ อาจจะเป็น แทบทุกคันนะครับ จะโอนฟรีให้นะครับ แต่มีบางคันก็อาจจะมีชุดโอนให้นะครับ ก็เข้ามาดูกันนะครับ เป็นโปรหน้าฝนนะครับ รถทุกคันนะครับ L5018 เคยได้ยินไหมครับ ราคา 350,000 บาท มีนะเสี่ยอ้วนมีนะครับนี่ 350,000 บาทนะครับ ยังไม่ได้เก็บงาน แต่ก็เก็บงานให้เรียบร้อยในราคา 350,000 บาท ลูกค้าบอกว่าเอาสภาพไม่ได้เก็บงานวิ่งได้ใช่ไหมทำงานได้ปกติใช่ไหมทำงานได้ปกตินะครับ เอาราคาที่ยังไม่ได้เก็บงานเอาสภาพที่ยังไม่ได้เก็บงานเอาไปเลย 335,000 บาทนะครับหรือจะให้เก็บงานให้เรียบร้อยครับก็จัดไปนะครับ ไม่ใช่ว่าขาย 350,000แล้วเป็นราคาสุดท้ายแล้วยังมีเป็นราคาสุดท้ายกว่านี้ได้กว่านี้ได้นะครับ 094 706 4430 นะครับแทรกเตอร์มือ 2 เยอะที่สุดในจังหวัดเลย 36 แรงยังเหลืออีก 1 คันนะ คันนี้เลยนะครับ 220,000 บาทนะครับสภาพอาจจะไม่สวยเท่าคันนั้นนะครับ แต่ราคาเร้าใจกว่าคันนั้นเยอะเลย <laughs> FC ที่สนใจราคาประหยัดนะ 3608 SP หลังคาเหลี่ยมนะราคาถูกสุด 220,000นะก็มีให้เลือกเยอะเลยนะครับ 40 50 แรงมีให้เลือกเยอะเลยนะครับมารับโปรกันนะครับ โปรหน้าฝนนะครับ โปรอาซอสั่งลุยนะครับสั่งให้ขายไปเลย <laughs> กำไรไม่ต้องห่วงนะครับ FC พร้อมช่วงนี้ถือว่าเป็นโอกาสทองของ FC ของลูกค้าเลยนะ เป็นโอกาสทองของท่านเลยนะครับท่านซื้อช่วงนี้ถือว่าเยี่ยมมากๆเลยนะครับ 094 706 4430 นะครับแทรกเตอร์มือ 2 เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ อยากได้รุ่นไหน อยากได้สภาพไหนโทรมานะครับจบคลิปแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ